ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ หก ถนนคลองขุดนาแค ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี
ช่วงแรกของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี นะคะคุณผู้ฟังมาดูเรื่องนี้กันก่อนเลยด้วยการเปิดเผยข้อมูลของทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็บอกว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงและร่างประกาศเกี่ยวกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ แอล หก ก็คือเลขหกหลักนะคะมีทั้งในรูปแบบใบจำหน่ายแบบใบและก็แบบดิจิทัลและสลาก เอ็น สาม ก็คือเลขสามหลักนะคะจะจำหน่ายเฉพาะรูปแบบดิจิทัลค่ะคุณผู้ฟังซึ่งผู้ซื้อสามารถกำหนดตัวเลขลงไปในนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ฟังซึ่งการเสนอหลักการร่างกฎกระทรวงนี้นะคะก็เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังเสนอค่ะก็ในส่วนนี้นะคะคุณผู้ฟังการกำหนดประเภทและก็รูปแบบสาระสำคัญเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะคุณผู้ฟังเรื่องของกำหนดประเภทและก็รูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลัก แอล หก เป็นสลากประเภทไม่สมทบเงินรางวัลหากงวดใดไม่มีผู้ถูกรางวัลนะคะก็จะนำเงินรางวัลส่งเป็นรายได้แผ่นดินจะออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของเดือนซึ่งจะเป็นรูปแบบเดียวกันกับสำนักงานสลากดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะคะแต่สลากแบบดิจิทัลจะไม่มีการพิมพ์สลากและไม่มีการสแกนภาพสลากจะแบ่งเป็นการจ่ายเงินรางวัลเก้าประเภทรวม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด รางวัลต่อชุดนะคะรางวัลที่หนึ่งจะได้รับก็คือรางวัลละหกล้านบาทจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลข้างเคียงรางวัลละ หนึ่งแสน บาทสองรางวัลรางวัลที่สองรางวัลละ สองแสน บาทห้ารางวัลรางวัลที่สามรางวัลละ แปดหมื่น บาทจำนวนสิบรางวัลรางวัลที่สี่นะคะรางวัลละ สี่หมื่น บาทจำนวน ห้าหมื่น อ่า ห้าสิบรางวัลรางวัลที่ห้านะคะรางวัลละ สองหมื่น บาทจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลรางวัลเลขหน้าสามตัวเสี่ยงสองครั้งรางวัลละ สี่พัน บาทจำนวน สองพัน รางวัลรางวัลเลขท้ายสามตัวเสี่ยงสองครั้งรางวัลละ สี่พัน บาทจำนวน สองพัน รางวัลและรางวัลเลขท้ายสองตัวเสี่ยงหนึ่งครั้งรางวัลละ สองพัน บาทจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลนะคะคุณผู้ฟังซึ่งการจัดสรรเงินรางวัลร้อยละหกสิบเป็นเงินรางวัลไม่น้อยกว่าร้อยละยี่ สิบสาม เป็นรายได้แผ่นดินและไม่เกินกว่าร้อยละสิบเจ็ดจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารงานนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี กับดิฉันอมรรัตน์จันทร์พริมทีมงานสวทสตูลเวลาก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ ไอ โอ ซี โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สาม ห้า